สวัสดีทุกคน วันนี้เรามาถึง เรื่องที่จะพูดก็คือ INTJ ที่เข้มงวดเพราะหวังดี ทำไมถึงต้องบอกว่า INTJ ที่เข้มงวดเพราะหวังดี บางทีเนี่ย อยู่กับ INTJ อ่ะ มันก็จะแบบว่า เขาอาจจะดูดุ ดูอะไรนิดหนึ่งนะ แต่สิ่งที่เขาทำน่ะ มันก็คือความเป็นห่วงอย่างหนึ่งที่ ออกมาในรูปแบบแบบ ดุดุ อาจจะด้วยคำพูดที่ดูตรงไปตรงมาเส้นตรง หรือ การกระทำที่มันดูเป๊ะ คิดภาพบอกว่าชี้นาฬิกาเราละเฮ้ย my time this time man อะไรเงี้ย I waiting you how you compete man อะไรประมาณนั้นอ่ะ มันก็จะแบบ เวลาที่อยู่ด้วย มันก็จะเกิด คำว่า เฮ้ย เขามีแผนของเขาตลอดเวลา เขาจะทำอะไรด้วยความแบบ ทำตามแผนตลอดเวลา ใช้จินตนาการของตัวเอง และอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ คน type เนี่ยหรือ INTJ เนี่ยดู ทรงพลังหรือดูมีออร่าขึ้นมาคือ เวลาตัดสินใจอะไรเป็นคนที่ มีความเด็ดขาด แล้วถ้าเกิดอะไรที่เขารู้สึกว่ามันไม่ได้ดั่งใจขึ้นมาเนี่ยด้วยความที่เป็นคนขี้สงสัย เป็นคนขี้สงสัยและสังเกตถึงแม้ความจริงแล้วเนี่ย จะชอบอยู่ในโลกส่วนตัวเป็นชาว introvert แต่ลึกๆแล้วเขา ก็มีความเข้าใจคนอื่นนั้นในระดับหนึ่ง เพราะไอ้คำว่าขี้สงสัยเนี่ยแหละ เข้าใจยัง แต่ในบางมุมมันย้อนแย้งไงในบางสิ่งที่เขาไม่ได้อยากจะยึดติดกับกฎระเบียบแม่งก็ไม่ยึด ก็ไปอย่างนั้นคล้ายว่าเหมือน พวก ที่ไม่ได้มีกฎตายตัวแต่กฎนั้นที่จะออกมาก็คือสิ่งที่มันรู้สึกว่าคาดหวังได้ หรือสิ่งที่รู้สึกว่า จะต้องคาดหวังในตรงนั้น เก็ตป่ะ ด้วยมีความคาดหวังสูงแล้วเป็นคนที่ ชอบทะเยอทะยาน ไม่แปลกถ้าเกิด เวลาเขาต้องการอะไรจากคนที่เขาต้องการเนี่ยแล้วเขาไม่ได้ขึ้นมา มันไม่แปลกที่เขาจะแบบ หัวเสีย หรือ รู้สึกว่า ต้องเอาหน่อยละต้องเร่งต้องกระตุ้นหน่อย เก็ตยัง มันทำอะไรที่แบบทำให้เราเห็นว่า เฮ้ย เนี่ย ฉันต้องการแบบนี้ ฉันต้องการแบบนี้ แต่คนจะกลัวไปเลยนะว่าเฮ้ยการพูดของเขามันดูดุมาก บางทีเราก็ไม่ค่อยชอบอะนะคนดุแต่ทำไงได้มันคือตัวเขาใช่ไหม Thinking ด้วยความใช้ thinking ต่างๆมากมาย มันทำให้ คิด วุ่นไปหมดในหัวว่า จะทำนู่นทำนี่ทำอะไรเขาเรียกว่านักออกแบบ บุคลิกนี่นะ ประมาณนั้น และอย่างหนึ่งเป็นคนที่ค่อนข้างจะ คล้ายๆแบบชี้มาที่อกตัวเองหรอกมิ ฉันนี่ไงฉันทำมันได้ฉันโอเคฉันสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ฉัน คือเป็นคนมั่นใจตัวเองมากบุคลิกอย่างเงี้ย มันทำให้รู้สึกว่า เวลาใครอยู่ด้วย เขาก็จะแบ่ง บุคลิกแบบเนี้ย ไปสู่ทุกคนได้และด้วยความมั่นใจตัวเอง เป็นคนที่ชอบ พูดชอบอะไรแบบ ที่มันเป็นเหตุเป็นผลนะ เก็ตยังแบบ สิ่งเนี้ย มันโอเคหรือไม่โอเคเขาก็จะพูดก่อนเลย เป็นนักวิเคราะห์ว่างั้นเถอะ ไม่แปลกที่อยู่ด้วยแล้วจะโดนดุบ่อยๆแต่การดุของเขาอ่ะ มันทำให้เกิดคำว่า quality หรือประสิทธิภาพที่ดีขึ้นที่ดุเพราะอยากให้ได้ดีอ่ะ เก็ตป่ะที่ดุเพราะอยากให้พวกคุณนั้น แบบ มีอะไรที่มันดีขึ้นไม่ได้ดุเพื่อด่าแบบ สบถเฉยๆ มันกลายเป็นว่า ทุกครั้งที่เขาดุ ชี้จุดบกพร่องให้คุณนะ เพราะหวังดี ชี้ให้คุณพัฒนายิ่งขึ้นชี้ให้คุณแบบ มีอะไรที่มันเป็นการก้าวไปอีกขั้นหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วการดุของ INTJ จะไม่ใช่การดุแบบเดียวกับ type อื่น แต่จะเป็นการดุเพื่อให้แบบ กระตุ้น เพราะเขาเป็นคนรอบคอบ ใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ เป็นคนรอบคอบ มันไม่แปลกที่การใช้เหตุผลน่ะ จะทำให้เขาอ่ะ เป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะแบบ ครอบคลุมไปสมดแบบ ต้องเป๊ะต้องอย่างงู้นอย่างนี้ แต่อย่างในบางครั้งผมก็บอกอ่ะ เขาไม่ค่อยชอบยึดติดกับ อะไรแบบนั้นถ้าเขา ไม่อยากยึดติดธรรมเนียมบางอย่างเขาก็ทำได้ทำไปแบบเขานั่นแหละแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าธรรมเนียมที่กฎที่เขาสร้างขึ้นมันจะตายตัว แต่เหมือนเป็นว่ากฎนั้นน่ะสร้างขึ้นวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้กูก็เปลี่ยน ทำใหม่ ต้องตามให้ทันน่ะถ้าเจอผู้บริหารแบบนี้ หรือเจอเพื่อนอะไรที่แบบเป็นเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนเรียนอะไรเงี้ยก็ต้องนิดนึงอะไรเงี้ย เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรนักปฏิวัติอะเก็ตป่ะนักปฏิวัติก็คือว่าทำใหม่รื้อใหม่ทำใหม่ ได้เสมอ ยกตัวอย่างเช่น แผนหนึ่ง เขาคิดว่าไอ้แผนเดิมตรงเนี้ย ยังแม่งทำโคตรกากเลยก็จะวิจารณ์ตรงๆแต่ สุดท้ายแล้วอ่ะ เขาทำไอ้แผนที่เขารู้สึกว่าดีกับตัวเองมากกว่าคนอื่นมองไงไม่รู้นะเพราะมั่นใจตัวเองก่อนเอาตัวเองเข้าว่าก่อน เนี่ยคือ INTJ ไม่แปลกนะเวลาโดนเขาดุ ก็จงรู้ไว้เลยว่าถ้า INTJ ดุ คุณต้องปรับปรุง แล้วถ้าเกิดมันดี เขาจะวิเคราะห์ แล้วก็จะสรุป finally ให้คุณเองแล้วถ้าคุณเป็นที่พอใจของ INTJ ไม่ต้องห่วง ชีวิตเนี้ยทำอะไรง่ายขึ้นแล้วเพราะคน แบบนี้ถ้าวิจารณ์นะหรือพูดหรือบ่นอะไรเงี้ยเขาหวังดีว่ะ